สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ขวัญจะพาไปไหน ติดตามรับชมกันนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีนะคะ เช้าวันอาทิตย์ค่ะ ที่ 11 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2565 นะคะ ตอนนี้ขวัญมาอยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ สี่แยกกองร้อยอาสา รักษาดินแดนจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็คือเราจะไปที่นะคะห้วยน้ำคำซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ใครมาเที่ยวศรีสะเกษก็จะต้องมา ชมนะคะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ แล้วก็นะคะบริเวณสวนสาธารณะห้วยน้ำคำเนี่ยนะคะ ซึ่งจัดตกแต่งไว้สวยมาก มีเวลาจะพาไปชมนะคะ รีวิวสวยๆสักหน่อยหนึ่งเราจะเห็นว่าจะมีหอชมเมืองนะคะ อยู่ด้านขวามือนะคะที่เห็นเป็น <laughs> เหมือนคบเพลิงอะนะคะ ทุกท่าน ตรงนั้นจะเป็นหอชมวิวของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ แล้วก็ จากเส้นตรงพิกัดตรงเส้นรอบเมือง ถนนรอบเมืองเส้นนี้ไม่ไกลนะคะ จะเป็นชุมชนบ้านหนองยาง ซึ่งจะพาไปดูที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ เดี๋ยวตามไปชมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ พามาอยู่ที่นะคะ ที่นี่ค่ะ บ้านหนองยางนะคะ บ้านหนองยางนะคะอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะตำบลบ้านหนองยางตำบลหนองครกนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่ตัดระหว่างบ้านหนองยางกับบ้านโนนเจริญนะคะ อยู่ไม่ไกลเมืองนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากสถานที่ที่มีการก่อสร้างนะคะ สถานีขนส่งแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ แล้วก็มีส่วนราชการย้ายมาอยู่บริเวณนี้ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นยังบรรยากาศดีอยู่นะคะ เป็นที่นาค่ะ บริเวณด้านข้างที่เห็นเป็นต้นไม้เยอะๆนี่คือสิริมงคล Property นะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นที่นาบริเวณนี้เนี่ยน้ำไม่ท่วมนะคะ เป็นข้อดีค่ะ จะมาพาทุกท่านมาชมนะคะ ที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงติดถนนลาดยางเลยนะคะ ซึ่งนะคะพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยจำนวน2ไร่ที่เป็นโฉนดนะคะ หน้ากว้างนะคะ ติดถนน 23 เมตรนะคะ ส่วนตอนลึกนะคะทั้งหมดนะ150 เมตร มีบริเวณที่ถมสูงขึ้นมาจากพื้นที่ปกตินะคะ จากท้องนาปกติประมาณ 50 เซนติเมตรเนี่ยอยู่ประมาณ 1 งาน 2 งานได้นะคะ เกือบ 2 งานนะคะ แล้วก็มีสัดส่วนที่เป็นส่วนของคอกเลี้ยงสัตว์ ได้แก่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็มีสัดส่วนที่ลึกเข้าไปนะคะ บริเวณสัดส่วนที่เป็นคอกเลี้ยงสัตว์นี้ประมาณ 3 งานได้นะคะ ซึ่งพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะราบต่ำลงไปนะคะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเหมาะในการทำบ้านจัดสรรทำสวนเกษตรนะคะ ปลูกสร้างบ้านในพื้นที่2ไร่ไม่ไกลเมืองนะคะ ไม่ไกลความเจริญใกล้โรงเรียนใกล้โรงพยาบาลนะคะ ใกล้แมคโครโลตัสบิ๊กซีนะคะสำหรับทุกท่านที่มองหาที่สวยๆพื้นที่พอเหมาะนะคะในการที่จะสร้างบ้านหรือว่า ทำบ้านจัดสรรหรือว่า ทำสวนเกษตรก็มองตรงพื้นที่พิกัดนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมข้างหลังกันค่ะนะคะนอกจากจะเป็นบริเวณที่เลี้ยงสัตว์แล้วพื้นที่ตรงนี้อยู่ด้านหลังยังเป็นบริเวณที่สามารถจะสร้างนะคะ อาคารสิ่งปลูกสร้างหรือทำอย่างอื่นได้อีกนะคะพื้นที่ถูกถมขึ้นมาสูงกว่าระดับการปลูกข้าวนิดนึงนะคะประมาณ 30-40 เซนติเมตรค่ะแล้วก็ปรับไว้นะคะอย่างดีเลยนะคะแล้วก็ยาวไปนู่นข้างหน้าเลยนะคะ ติดถนนลาดยางเลยนะคะและติดถนนลาดยาง 25-30 เมตรลึกลงมา 150 เมตรนะคะเป็นพื้นที่ที่สวยมากสัดส่วนข้างหน้าสามารถปลูกบ้านได้มีพื้นที่ของโรงเลี้ยงสัตว์แล้วก็พื้นที่เปล่าที่อยู่ตรงนี้นะคะดังนั้นนะคะถ้าท่านใดสนใจพื้นที่2งานนะคะที่เป็นพื้นที่2ขออภัยค่ะพื้นที่2ไร่และเป็นโฉนดด้วยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากความเจริญห่างเกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำนะคะซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดศรีสะเกษเพียง 1.5 กิโลเมตรและเมืองใหม่กำลังขยายออกมานะคะบนถนนเส้นรอบเมืองฝั่งห้วยน้ำคำนะคะโดยโครงการที่จะมีกำลังก่อสร้างคือสำนักงานปปช.จังหวัดศรีสะเกษค่ะแล้วก็สำนักงานขนส่งจังหวัดศรีสะเกษและส่วนราชการอื่นๆก็กำลังขยับตามมานะคะเหมาะในการเก็งกำไรเป็นอย่างยิ่งนะคะหรือแม้แต่แบบว่าเราสร้างบ้านไว้เป็นที่ดินมรดกก็สุดแสนจะคุ้มเลยนะคะในราคาเพียง 5,500,000 บาทนะคะติดต่อได้โดยตรงที่เจ้าของนะคะเดี๋ยวขวัญจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้และ นะคะวันนี้นะคะหากชอบกด ถูกใจหากคิดว่าใช่ให้กดติดตามค่ะและนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อต่อไปนะคะที่ดินดีบายพี่ขวัญนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคอมเมนต์คือกำลังใจและการพัฒนาในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ